ก็วันนี้ก็มาเปิดตัว Calpis Lacto ครับ
ค่ะดีใจไหมคะเป็นปีที่สองแล้ว
ก็เป็นปีที่สองแล้วครับ ก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ไว้วางใจให้โอได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Calpis Lacto อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ปีนี้เขาก็มี ห้ารสชาติใหม่ครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกัน เพราะว่า Calpis Lacto เนี่ยปกติทุกคนก็กินกันอยู่แล้วโอก็อยากให้ทุกคนลองดื่มฮะ เป็น ห้ารสชาติใหม่ที่เพิ่งออกมา ก็มีหลายรสชาติด้วยกันก็อยากให้ไปลองครับ มีทั้ง mixed berry มีทั้งเสาวรสกับมะม่วงด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองครับ
งานนี้ค่าตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ค่าตัวรับทรัพย์เท่าไหร่
ค่าตัวเท่าเดิมจะอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นจ้ะ ครับ อ๋อฮะ อ๋อเกณฑ์ทหารปีปีสุดท้ายแล้วครับ โอ้ก็คงต้องต้องไปตามขั้นตอนนะครับ ก็ต้องต้องเป็นการจับใบดำใบแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุ้นไหมอ่ะ
ลุ้นไหมอะครับ ก็ไม่ไม่หรอกครับ เพราะว่าเราว่ามันเป็นเป็นหน้าที่ของของคนไทยอยู่แล้วที่เราเราต้องรับผิดชอบนะครับ ของชายไทยก็ถ้าเราเอ่อต้องจับเพราะว่าโอ้โอ้ก็ต้อง มีงานที่ต้องทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องดูกันต่อไปก็ไปตามขั้นตอนครับไม่มีอะไร ก็ทางผู้จัดการดูไว้ให้อยู่แล้วครับ ว่าถ้าเออถ้าเราต้องต้องเป็นทหารจริง ๆ เราก็ก็ต้องหยุดงานก็ต้องต้องไปรับ รับใช้หน้าที่ของเราครับ
แสดงว่าเรามีแผน
ใช่ครับก็ผู้ใหญ่เขาดูไว้ให้อยู่แล้วครับ
ใจเราอยากยังไงคะใจเรา
ใจโอ้ครับโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้เป็นกลางครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าโอ้ว่ามันเป็นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอะไรครับ การเป็นทหารไม่ใช่สำหรับโอ้โอ้ไม่ได้คิดว่าการเป็นทหารเป็นอะไรที่ลำบากหรือว่าเราต้องไป แบบโอ้โหไปไปรบหรือว่าอะไรเงี้ยฮะคือเราเราต้องเราต้องไปไปรับใช้เป็นเป็นทหารเป็นทหารไทยเราก็ก็คงต้องมีการฝึกต้องมีอะไรก็โอ้อาจจะต้องได้ช่วยเหลือในในหน้าที่ในด้านต่างๆ อาจจะเป็นโฆษกหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับก็ก็ต้องดูกันอีกทีครับ แต่ว่าถามว่ากลัวไหมเนี่ยโอ้ไม่กลัว แข็งแรงมากครับผม
ผ่านเกณฑ์แน่นอน
ครับผมผ่านครับ
โอ้ลองโอ้ลองมีคิดในใจไหมครับว่าจะลองสมัครดูเผื่อจะได้ลดขั้นตอนในการประจำการลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับโอ้โอ้มองเอาไว้ว่าเออก็คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็คงคงจะเป็นการจับใบดำใบแดงครับ
ปีนี้แฟนๆก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะจับได้หรือไม่ได้
ใช่ครับ